กราบสบายดีป้าลุงสบายดีเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ้อกับช่องของบ่าวต้าคือเก่าป้าลุงพบพ้อกันรอบสวยๆป้าลุงเอ้ย
สบายดีปะลุง
เอ้ยแดดส่องเลย สมิวนั่งโจดโปดอยู่ครัวเฮ็ดหยังได้เนาะ
สิลวกหมี่ลวกมาม่า
สิลวกมาม่าเพื่อสิต้มมาม่าเพื่อซื้อมาม่ามาต้มสู่เด็กๆกินป้าลุงเอ้ย
แม่น
<coughs> แต่ว่าเด็กๆเนี่ยแทบจะแล่นแล่นปบเลยตอนนี้นำหาโตอยู่ น้องคิดน้องอ้อยมาพร้อมปะทะ มาม่าก็เป็นมาม่าอันอื่นอันใกล้ดอกปะลุงเอ้ยมาม่าที่เขากินอยู่ประจำมาซั่นเดี๋ยวสิพาปะลุงไปเบิ่งว่าเป็นมาม่าหยัง สมิว่าครั้งแรกในชีวิตที่จะได้กิน เตรียมเตรียมรอถ่ายน้ำเดือดยังเป็นอายทวนๆเนี่ย
แม่น
นี่ไงมาม่าของเรา มาม่าเผ็ด ของอิหยังก่อนสมิว
ของเกาหลีบ่
มาม่าเผ็ดเกาหลีบ่
บ่ฮู้ว่ามันเผ็ดเท่าใดเนาะอืม
อืมเขาจะว่าท้องสีแดงกับจะเป็นกล่องละเพชรแห้งเขาจะว่า
ไม่ใช่บ่
เนี่ย
ไม่ใช่ว่าความเผ็ดมันอยู่ในใช่บ่
จะได้
พริกอือหือ
ความ น้องอ้อยไปได้พ่อปะทะบ่
อะไรคะลูก
อ่านบ่ได้เนาะ
<laughs> น้องอ้อยเฮ้ยแอกอยู่
มันบ่มีภาษาบ้านเฮาเด้
มีแต่ภาษาภาษาเกาหลีอย่างเดียว
แม่นภาษาบ้านเพิ่นนะ
อืมสามีว่าสิลอง
ภาษาไทยก็อ่านไปได้ตรงตัว
ซิมเบิ่งว่าเพราะว่าบ่เคยกินครั้งแรกในชีวิตเพิ่นว่า
แม่น
เดี๋ยวเพิ่นสิลวกเพิ่นลงให้เดี๋ยวให้เพิ่นลวกก่อน
ลวกก่อนแป๊บนึง
ลวกเลยอันบัดเครื่องปรุงมันได้ซะ
เครื่องปรุงเฮาก็ถ้าปรุงน้ำลัง
โอ้ลวกจะเสร็จแล้วมันสุกก่อน
ใส่ถาดอะใส่
อืม ฮะเฮ็ดเฮ็ดอะไรกันน้องอ้อย
มี นี่อันอันอันนี้ใส่เขาเริ่มเรื่องต่อไป
โอ
เอางาใส่ถ้าเห็นในโทรศัพท์
้ นั่นน่ะ นั่นนั่นบ่
เออมิวนะเออมิวนะ
อ
เห็นืในโทรศัพท์
ม ตัวเป็นกล่องแล้วสมีเพิ่นตักน้ำซะเลยบ่ลงไอ้แต่ว่าเฮาสิกึดไว้ก่อน แต่ว่าเครื่องปรุงเรายังบ่ทันปรุงตอนนี้เพราะว่าสิปรุงตอน
กิน
ตอนนั้นเฮาลวกเสร็จแล้วเนาะเฮามาใส่จานแล้วเฮาก็สิปรุงคนๆคนๆให้มันเข้ากันเลย สมิวลวกแล้วล่ะปะลุงเอ้ย
ได้เวลาแล้วปะ
แน่
สวัสดีปะลุง
ลุง
แน่เด็กๆสาวๆอ่าจัดการบาดนี้บ่ต้าข้าหนูน้อยปะลุงเอ้ยบ่ได้กินน้ำซ้ำเสียใจแย่รอบหน้าเลยกินโอ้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 
สวัสดีปะลุง อืม ปรุงเลย
อ่ะจัดการแล้ว
ใส่ท้องเดียวเป็นไรเอ่ย
<laughs> น้อง
บ่เผ็ด
น้องอ้อยไปใส่ถุงเดียวเป็นได
อย่างเผ็ด
ยัดเผ็ดเพิ่นใส่บนรถอันจะเอา เป็นไดวะ
เอาว่าจะสิกินได้ที
น้องอ้อยไปสิกินได้ไอติมซะ ต้องลอง
ลองใส่เบิด กินได้เองนี่
อืมปะลุง
ในงาลูกใส่ ลูกใส่ในงา
คนก่อน
มันบ่ถึงหรอก
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวโหนี่เลย เรา
มันจะเป็นรสชาติอะไรได้เนาะ
อือฮึ อื
สามีจัดการปะลุง
ม
อ่าโทรไปว่ามันขึ้นมาในดังเลยนะ
หอม
หอมอยู่เด้ เดี๋ยวไปได้เพชรเนาะ
กินแต่เผ็ดป้าดเผ็ดแน่นอน อืมหูผ่าหูผ่า
โอ้ยเลยน้องอ้อ
หอม
โอ้ยในงานเลย
หอมแท้
หอมไปหอดปู
หอมหอมอยู่เลย ในงานก็สลาย
อันนี้เด้อืมก็แบบ
ไปสนะเลยไทยอันอันเพชรจริงๆเออ อือหือ ลองเลยคำแรกเกิดมาเพิ่งเคยกินเลย
อ้าวก็เคยกินไปเลยแต่เกิดมา
อ่ะ ปาจิพากันจัดการเหรอปะลุงเอ้ย
จิ้มหน่อยๆซะก่อน
กินเตะดังกับตาสิเพชรแท้
อืมหืม เบาตาขาหนูน้อยปะลุงก็เลย บ่ได้กินน้ำ
อืม เผ็ดอยู่หันแสบนะมันเป็นนัวๆเนาะ
เอาหนูน้อยขึ้นนั่งซะเล้ง เป็นอะไร
เผ็ดอยู่หันแสบมันเป็นแบบว่านัวๆจังหน่อย
อืม ไม่คิดถูกยังอยู่บ่
ยัง
ยังอันหนึ่งเลย
เด่น
หนูน้อยนั่งเล่นนะลูก
เดี๋ยวพอมาซีมึง
ซิมมาก่อน
เผ็ดอยู่แต่แบบแต่มันเป็นนัวๆเนาะ <laughs> คำแรก
ห้าก็กินเส้นเดียวหูผ่าหูผ่า
<laughs>
สวัสดีป้าลุงครั้งแรกในชีวิตป้าลุงเอ้ยว่าสิได้กิน
ต่อไปย่านหายปะลุงเลย
หนูน้อยหนูน้อยนั่งเล่นอยู่ซะเล้งหาแป๊บหนึ่งลูก
น้องเน็ตมากินเส้นเดียวถูกเลย
อันนี้ไข่ต้มไข่ต้มก็ปอกได้
อืม
อื มปลาทู
น้องออกกินไข่เลย
น้ำจิต
จ้ะ ปลาปลากันเพชรปากแดงเลยปะลุงเอ้ยใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
ไข่เยิ้ม
อื มไข่เยิ้มยางมะตูมน้องอ้อยกินมึงดูน้องอ้อย แซ่บบอแซ่บบอ ถามจากปากเป็นอะไร
เผ็ดเผ็ด
เผ็ด
เผ็ดเนาะเผ็ด
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ใช่เพศเลย
โอ้ย
ฮูฮาฮูฮาเลย
พากันจัดกันว่าสั่นบานี่ ผู้ผ่าผู้ผ่าแล้วไปกะ
น่ะ
หนูน้อยอยากกินน้ำบ่ลูก น้ำแน่จักเล็กจักน้อย กวนหนูน้อยว่าละกวน
เผ็ดอยู่หักแซ่บ มันเป็นนัวๆนะ
อืม
อืม
หนูน้อยหายระบาดนี่
มันเป็นนัวๆ
เบิ้งจัดคำโตๆลงมึง
กินเสร็จเยอะน้ำเผ็ด
จัดเบิ้งไปลงเลยมันสิเพชรทำไรเบิ้ง
กินน้ำแล้ว
เผ็ดปานใดนะ
น้ำตากำหน่อย
อืมบ่เผ็ดเลย บ่เผ็ดเลย อืม สบายมากบ่เคยเผ็ด
ให้บ่เผ็ดปานใด เดี๋ยวสิเอาแบบสีดำมา
อืม เดี๋ยวสีดำนะเพชร
อืม
สีดำนั่น
โแบบเส้นสีดำๆหั่นนะ
อืมเผ็ด เผ็ดคักเลย
กินน้ำเพชร
เขากินถึกหรือเปล่าครับอืม
เขาสวยเด้อ
สะเอะเลยคำเดียว
เขากินเสียงเดียวยังเผ็ดเด้อเขาจะกิน
อืม
เยิ้ม
อืม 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 อึกอึกอึกละเด้อเจ้า อืมสู้บ่ถอยเด้อ สู้เด้อน้องอ้อยเด้อ ทางนี้พาวงัดเพราะว่า อืมย่านหนูน้อย
บ่สิเบิดหรือบ่
ขอน้ำเนี่ย
อืม
พอนับในน้องอ่อนล่ะ
เสียหาย เสียหายเลย
ซื้อน้ำแข็งมาเลยเดี๋ยวนี้
ไม่ไหวเลย บ่มีน้ำแข็งมีแต่น้ำร้อน อือหือ เอาให้เบิดได้บ่เบิดบ่ยอม
นั่นน่ะ นั่นน่ะจะหมดแล้ว
อือหือ อืม หนูน้อยเสียงฮีฮีอยู่
ความเส้นได้ก็คือว่าใหญ่แท้
มันจะหมดแล้วเหรอ
จะได้น้องอ้อย
ปลุงดึงแล้วกิน
เอาบ่สีดำนะ ยาย
ดึงกิน
อันนี้ระ
ยาย
ระดับกลางเลยเนี่ย
ยาย อืม
ระดับเพชรที่สุด เส้นสีดำๆมาดิ
แม่เขา
มาม่า
อืมอืม
มาเลเซียบ่
ดึงดึง ได้กันตากาวด้วยไหม
ยายก็ให้เลยไม่ต้อง อ่าถ้าเห็นออกฮอนหูมันเลย
ขอถ้วย
ขอสวย
อืมน้องอ้อยสุดคำใหญ่
แล้วแพ้แล้วไปยังบัดนี้
อืม
แพ้
แพ้ แพ้ได้กินน้ำฮ้อนบ่ได้จะได้
โย่
มันจะแก้เผ็ดเด้ ถ้าไผแพ้ได้กินหมักม่วงหมากหนึ่ง อืมอืม
กินเจละเส้น
ซุปตัวเองก็ยังเหาะเรื่องนั่นอยู่
อืม หนาแดงเป็นกันละบาด
ซบจนเหาะ
มาชิตูมาชิตูดึง
เอาไปเลยน้องอ้อยเอาไปเลย
ซบ ซบแต่ละคนน่ะแดงเบิด
เอาไปเลย อืม
กินเทละเส้น
บ่ตาบ่รอซาเพราะว่า หนูน้อยกำลังยืนจึกอยู่ตอนนี้ อืมอืม
ต้องเบิดค่ะบ่
ต้องเอาแบบเบิดแน่นอนจ้ะ บ่เผ็ดปานใดซั่นนี่ค่ะ
อมน้ำเย็น
บ่ซ้ำเฮาซ้ำอันนี้นะ
อืม
ปื๊ด สมเสยปากจนแดง เลยชาติที่ลีดกับปากแดง
เดี๋ยวรอบหน้าจะเอามาให้น้องอ้อย แบบเผ็ดที่สุด
มาดู อืมขนาดบที่สุดยังน้ำตากำหน่วยเลย
อ่าเออ
วันที่สุดยากครับเจ้า โอ้ย
ขอคำสุดท้ายปะลุงเพราะว่า หนูน้อยยืนจึกกระบาดสิลงจากรถพ่วงนะ ขอคำสุดท้ายปะลุงปาเถอะ
เห็นวันนี้เนาะ ไฟนะ อีกขี้หนู
อ่าปะลุงไปเอาหนูน้อยก่อน
กินให้หมดค่ะ
อืม น้ำน้ำ
สามคำเหรอ
เลยลูก น้องอ้อยทางมาน้ำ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 
กินเทละเส้น
คนเก่งก็ต้องกินแบบนี้
คนเก่งเป็นคน เกรงใจน้ำอ้อยกันเลยกิน คนละตอนไปลง
น้องอ้อยอย่าซึ้ง
แต่บ่รู้คือ
แต่มันก็แซ่บอยู่ได้
บ่ตาเห็นเห็น
เนาะ รสชาติมันแซ่บอยู่ได้
ให้มาเพชรหน่อยครับ
อืมมันนัวๆเนาะ
มันมีดีที่มีรสชาติกับมีรสชาติยังหายอยู่
เขาใส่บูบดเขาไม่กิน
อืม
น้องอ้อย <laughs> สังเกตซบแต่ละคนบ่รู้ สีซบจะแดง
แบบรสชาติเลยนะ
อืม ทั้งพี่ยากหนูน้อยบ่ลุงเอ้ยหนูน้อยก็ป่วนขนาดกินก็เป็นกินพอ พอตากับแม่ตาไป เผาอันนั้นเมื่อคืนนี่เผายายเฒ่า เฮ้อได้ลูก ใจเย็นๆลูกพี่ สังเกตแต่ละคนบาดเลย ห้ามถอยเด้อทั้งนี้บ่ได้ถอยถอยแต่มาเอาหนูน้อยซื่อๆ
บ่
อืม ถ้าสั้นน่ะ
แซ่บลูก
เบิด
ได้ลูก
อืมไผกะลาก็เบิดละบาดเลย
เกรงใจน้ำอ้อยพ่อ
เพชรเสด็จเสด็งอลีบาดเนี่ย เอาน้องน้องนิดกับน้องอ้อยสู้ น้องอ้อยสู้ให้เบิดได้น้องอ้อย
ไว้แล้วจ้ะ
นะลูก ไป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 เฮ็ดใจไว้เดี๋ยวเบิ่ง อืมหืมเป็นอะไรล่ะบาดนี้ รอบหน้าขอเป็นมาม่าเพชรแต่มาเลเซียเด้อ
คนละกล่องก็เลยบ่
เออเอาคนละกล่องมาเลยไฟแพ้กินเครื่องแอลกอฮอล์ อืม เผ็ดจัด
กว่า กว่าของการหมักผิด
เออ
มันเผ็ดแบบอื้อมันออกเหาะเลยนะแถวปาก
คนไข้มามา
มันบ่แบบ
น้องออนทั้งน่ะ
ยังเศร้าไข่อยู่คันกิน
ย่านเจ้าไข่
มันเผ็ดบ่แม่นบางแม่บ่แม่นบาง
มันกิน
แบบมักพริกดิบเฮาได้
มันกิน
สาวออนไปเลย
เผ็ดแบบออกเหาะเลย
ไข่แตกสาวออนน่ะ
จากวัคซีนเด้อ
อืม ซักวัคซีนแล้วไข่
กินมะม่วงอยู่
ไปได้น้องอ้อย ยอมจำนน มาเนี่ยก็จะ <laughs> จะได้ครอบรับฟ้าจากลาปลาลุง น้องอ้อยก็ห้องไห้ทำให้เลย พ่อพ่อคลิปหน้าเด้อปลาลุงสบายดีบัดทุกผู้ทุกคีน
สวัสด